ก็โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ง้อซีดีนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft นะครับ PE 1 นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่นแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับ คราวนี้เราจะทำเป็นหลาย PE เลยนะ ไออันก่อนนะครับ ที่ผมบอกผมจะทำ PE ต่อๆไปอะซึ่งแบบว่ามันแหลกเว้ย ก็เลยทำไม่ได้นะครับ ก็แบบว่าต้องมาทำ PE ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เซ็งอะ เซ็งมากตอนนั้นอะ ส่วน Minecraft มินิเกมช่วงนี้ก็ทำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะมันอัปเดตภาคแล้วครับ เราก็ทำไม่ได้แล้วอะ ก็ซวยไปครับ ก็ดิ กลับมาดิ เครื่องผมเนี่ยมันก็แหลกมากนะ แต่ผมก็อยากจะทำอยู่ดีแหละ ผมก็ชอบเล่น Minecraft เหมือนกัน ผมก็เลยตัดสินใจทำนี้ดีกว่า ซึ่งผมก็มีเน็ต ผมว่าผมจะทำอย่างอื่นนะ ก็มาทำ Minecraft ดีกว่านะ ซึ่งเรานะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างเซิร์ฟกันเลย ซึ่ง part ก่อนนะครับที่ไม่ใช่ ซึ่ง Minecraft อันหนึ่งนะครับ Minecraft หลักอ่ะ เราให้ดูไปแล้วนะครับว่ามันมีอะไรเพิ่มมาใหม่ เราลืมให้ดูอีกหนึ่งอันนะครับ นั่นคือ เนี่ย เราลืมให้ดูไข่นะครับ ที่จริงมันก็มีไข่เพิ่มมาหนึ่งตัวแหละ แต่เราลืมนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คืออะไรวะ แอมกดมั่วตอนนี้ นี่ อ่ะ กดให้หมดเลย ไม่เอา ไม่เอา แบบเดิม แบบเดิม เอาไม่รู้ เอาอันนี้ก่อน เริ่มเล่น ไป สตาร์ท รอสักครู่นะครับ มันก็ต้องเราโหลดเซิร์ฟก่อนนะครับ ว่าเราจะไปเกิดตรงไหนนะครับ แต่ก็ต้องรอนานนิดหน่อยนะครับ ซึ่งภาคใหม่นี้นะครับ มันก็จะมีของมาใหม่เพียบมากมายเลยนะครับ แล้วก็ให้ดูไปแล้วนะ แล้วแรมเนี่ย มันก็อาจจะเยอะขึ้นด้วย เพราะภาพมันสวยขึ้นมาก หลายเท่าเลยล่ะ จะบอกว่าหลายล้านเท่าละ นะ เดี๋ยวขอลองใช้รหัสนะครับ ว่ามันใช้ได้เปล่า ครับ ครับ ขออนุญาตลองสักหนึ่งครั้งนะ เราจะไม่เอาโหมดใช้รหัสมาใช้นะครับ เราลองเฉยๆว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ว่ารอสักครู่นะครับ มันก็จะแหลกนิดหน่อยแหละ ซึ่งบอกไปแล้วนะ มันจะแหลก ครับ G G A M A M O D A N 0อ๋อใช้ได้ครับใช้ได้ มันใช้ได้ครับ แต่เราจะไม่ใช้หรอก เราจะเล่นแบบธรรมดา ไอ X นี่มันคืออะไรเนี่ย ตุ่ม X เนี่ย ผมกดแต่ผมก็หลุด บางครั้งก็หลุด บางครั้งก็แหลก ไม่รู้เป็นไร แล้วก็ชี้ แล้วกด ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย น่ารักเสร็จแล้วต้นหนึ่ง นะ มันแหลกตลอดเลยครับเนี่ย แหลกแล้ว ซึ่งคลิปหน้านะครับ เราไม่รู้เราจะทำอะไรนะครับ แต่เราจะทำเกม Overwatch นะครับ ในโทรศัพท์นะครับ ซึ่งเรามาต่อกันที่ PE เท่าไหร่วะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า PE เท่าไหร่ เราไม่รู้นะ แต่ว่ามันก็น่าจะเยอะแล้วนะครับ PE ของเกม Overwatch ในโทรศัพท์อะ ผมก็น่าจะทำมานานแล้วมั้ง แต่ผมก็ทำมาแค่นิดเดียวแหละ เพราะผมก็บรรยายเกมอื่นบ้างอะ ผมมาทำ Overwatch อย่างเดียวอะ Overwatch นี่น่าจะ part 1อะมั้ง ที่เดาเอาอะ ไม่น่าจะถึง part 2อะ มา ตัดต่อ โอ้โห ใช้ง่ายว่ะ แบบ อ๋อรู้แล้วเราสามารถใช้ได้หลายแบบนะครับ มันอัปเดตใหม่ละมันก็ดีอยู่นะ มา ตัก ดาบไม่ขวานก่อนนะครับ แล้วก็ดาบ ปัก ก็ อะไรไม้ปัก แอ็กปัก เยี่ยมยอด เสร็จ มา เฮ้ย ลืมแฮะ ไม่เป็นไร เราต้องการไม้นะครับ โอเคนะครับ ก็เมื่อกี้เรานะครับ เราไปหาไม้มา เมื่อกี้เราได้สายตะลุยนะครับ ไปเอาไม้มาจนได้64อัน เราไม่ได้โกงจริงๆนะครับ เราพูดจริงนะ เราไม่พูดเล่นๆ เราไม่ได้โกง แต่มันก็แหลก โอเคนะครับ จะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเพราะรถสิบล้อวิ่งนะครับ ครับ ไป มา เราจะไปถ้ำ เราจะสร้างถ้ำเองนะครับ ตอนนี้ สมาธิ ขุด ขุด สร้างถ้ำเองก็ขุด ขุด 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 เอ้ย ปากผิด โอ้ เราเจอโคเพียบเลยครับตอนนี้ โอ้ เยอะเหมือนกันนะเราเนี่ย เดี๋ยวขอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมมานะครับ โอเคมาละ อะไรป่ะ ไม่ผลฮะ เชาะ ป้าเราขุดต่อครับ เอ๊ะ นี่เป็นทางเดินเรานี่หว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเราไปทางนี้นะครับ เผื่อเราเจออะไรดีนะ เฮ้ย เราเจอเลยนะครับตอนนี้ กี่ก้อน กี่ก้อน 1 2 3 4 5 ก้อน โอ้โห โอ้ เราจะได้หมด6ก้อนนะครับ จังหวะนี้ ต้องรีบ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราหาเหล็กก่อนนะครับ <gasps> เราเจอถ้ำครับตอนนี้ แล้ว ถ้าเราเปิดโหมดซอมบี้ครับ ตอนนี้เราตายนานแล้วนะ เพราะอย่างนี้นะครับ เพราะ ภาคนี้นะครับ ซอมบี้โหดมากเลยบอกตรง เดี๋ยวเรามาขุดกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราขอไปเอา pickaxe เหล็กก่อนนะ ไปกลับบ้านกลับบ้าน รีบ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  ไปทางไหนวะทางนี้ทางนี้ปึ๊บปึ๊บ ปับปับ รีบรีบรีบ โอ้ไม่นานเดียวกลับบ้านเลย ปิดเอาไว้ เปิดไฟ ที่ ปักช็อต ปรุงเปิดไฟ ที่ ถูย มาครับ อ่ะ ปุ๊บ มาละ นี่นี่นี่ แล้วก็นี่ครับ ไป25อันพอ แล้วก็รอให้เหล็กเผาเสร็จนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมัน อีกนานแน่เลยฮะ3ก้อน3ก้อน เราต้องเอาดาบไปด้วยนะครับ เพื่อป้องกันตัวนะ มาหาข้อเสื้อ อันนี้ก็เหลืออีก1อัน มาหาข้อเสื้อ โอเค ไป ช่วงไหนมันเอา เราจะใช้นี่พามาก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนอัน ทางนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ยมาปุ๊บเจอแกะโชคดีฮะ ชอบมันจะได้ตายเร็วๆแล้วสวัสดีปั๊บชุ ชุ ชุ ชุโห เราต้องทำรอยนะครับเพื่อเราจะไม่หลง เราเจอถ้ำแล้วใช่ไหม ทำรอยแบบปรับ ทำรอยปรับ เมื่อกี้เห็นตัวอะไร ไม่มี ปรับจะขอไม่ได้ไปหนึ่งครับ เนี่ยผมต้องกดนะครับมันยกเลิกตลอดเลยผมไม่กดมันจะแหลกผมก็ต้องขออนุญาตรอนะ ตายบุกคอมว้า เป็นไงช่วงชะตานำทางมาเจอแหลกว่ะ เราทำตามมันมาน่ะ โอ้โห อะไรดวงจะดีขนาดนี้ มา ขอเจอของดีๆแล้วเถอะโอ้ โอ้พ่องเจ้าวู้ เราน่าจะได้เกาะแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้ คำนวณแป๊บนึง ได้เกาะแล้วครับตอนนี้เราได้เกาะแล้ว แล้วเราก็จะเปิดโหมดซอมบี้กันเพราะเรามีเกาะแล้ว ตัน ไม่เป็นไรว่าเราย้ายบ้านนะไม่อยู่ตรงนี้ ว่าตรงนั้นไม่ค่อยดีอ่ะไม่เป็นไร เราทิ้งของตรงนั้นเนี่ย เรามาสร้างของใหม่ดีกว่า เฮ้ยไม่ได้ดิเพราะมันไม่ต้องเสียดายเลยหรอกแค่ก้อนเดียวจะเสียดายทำไมแค่ก้อนเดียว ถ้ามีเตียงนอนนะว่าไปอย่างแต่มันไม่มีครับมันมีแต่ของอากาศ จะไม่เอาหรอก สร้างที่นี่ก็ได้ละ มา เราจะทำการสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ ทำประตูบ้านกัน เราจะมอบหมายให้ตรงไหนประตูบ้านดี มันแหลกแฮะ สร้างยากหน่อยนะครับมันแหลกมาก เสร็จแล้ว เราปิดแค่นี้ก็พอละ ไป เราจะมอบหมายให้ตรงนี้เป็นประตูนะครับ โอ๊ยโอ๊ย เออ เออ แหลกแหลก เราต้องสร้างรอยที่เราขุดเหล็กนะครับ อ๋อลืมปักท็อตว่าทำไมมืด ปัก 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 ไม่ถูกละไม่ขุดไม่ขุด อันนี้เราจะไม่ขุดนะครับ ต่อไปเราก็จะทำ เตาเผา เมื่อเราจะทำกล่องนะครับ ต้องการไม้กี่อันนะกล่อง ต้องการ8แล้วก็8 8 8 2 16อัน มา 1 2ตั้งแต่ดีวะ ตั้งแต่ไปดิ เสร็จ แล้วเราก็เอาของที่ ไม่จะเป็นเข้าไป เนี้ย เอาไปไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ เข้าไป ไป เข้าไป เข้าไป เอาเดี๋ยวที่เหลือไปอ่านมาก่อน แล้วก็ทำประตู จะลืมทำประตูแล้วเหรอ หนึ่ง สอง ไม่ได้ละ ต้องมาปรับ แล้วก็ ใช้หินนี่เนี่ย ตรงนี้ไม่สวยฮะ ไปตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ไม่สวยไม่สวย เราจะปรับที่มันเป็นเงาอ่อนนะครับ เพราะเราถ้าแบบเราปรับหมดสีซอมบี้นะครับ มันจะเกิดได้ครับ มันจะเกิดสูงมาก เพราะผมล่า ลืมไปว่าเราจะทำประตูตรงนี้ ถึงเราจะสร้างเป็นถ้ำก็เถอะ ว่า โห โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจผมนะครับ แล้วต่อไปนะครับ คลิปหน้านะครับ เราจะมาเจอกันในเกม Overwatch นะครับ อย่าลืมรับชมกันด้วยนะครับ และไม่รู้นะครับว่ากี่โมงนะครับ แต่เราไม่ถ่ายสดๆแน่นอนครับ แต่เรารอให้มีคนเยอะๆครับ ติดตามเยอะๆแล้วครับ เราถ่ายสดๆแน่นอนครับ นะครับ ไปแล้วนะครับ แหลกแหลก